สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้แม่แก้วพามาเบิ่งน้อยหน่าเด้อจ้า หลายมื้อแล้วจ้าบ่ได้มาเบิ่ง คาหลกหญ้าให้ข้าวอยู่นั่นแท้ มื้อนี้ได้มา มีโอกาสมาเบิ่งน้อยหน่าจ้า น้อยหน่ามามื้อนี้หน่วยใหญ่แล้วจ้า นี่หน่วยใหญ่แล้ว นี่หน่วยใหญ่แล้วจ้า เอาดกดอกละเนาะ อยู่ใต้นี่ก็มี อยู่ใต้ง่าก็มีจ้า อยู่เลาะดินก็มี นี่ง่านี่ ง่านี่ก็อยู่กับดินจ้า อยู่กับดิน นี่ ดกอยู่ นี่จ้า จ้า มีซุง่าจ้า มีซุง่า พิเคราะห์เบิ่ง นี่ นี่หน่วยหนึ่ง นี่อีก นี่จ้า โอ้ มีเรื่อยๆ มีเรื่อยๆ เหลียวไปเห็นเรื่อยเนาะจ้าเนาะ อ้าว ว่าแม่นบ่มีหน่วยเนาะ ว่าแม่นบ่มีหน่วยก็มีอยู่แล้วล่ะเนาะ สิพอได้กินอยู่เนาะ จ้า สิพอได้กิน บ่ได้ซื้อเพิ่นก็เอาเนาะจ้า ผลหมากรากไม้ปลูก อันนั้นแด่ อันนี้แด่ นิดๆหน่อยๆ พอได้กินเนาะจ้า นี่ นี่หน่วยหนึ่ง นี่ก็หน่วยหนึ่ง มีไปเรื่อยๆเนาะจ้า เดี๋ยวหาไปก็เห็นไป นี่หน่วยหนึ่งอะจ้า อยู่ใต้นี่ นี่ ทางปุ้นก็มีจ้า ทางปุ้นก็มี เพียงง่าหนึ่ง ง่านี่ก็มี โอ้ย อยู่พี้ก็มีจ้า นี่ก็มีเด้อ นี่ก็มี นี่ก็มี นี่ อยู่ทั่วจ้า อยู่ทั่ว ต้นใหญ่จ้า ท่วมหัวแม่ ทางนี้ก็มีจ้า อยู่นี่ นี่ก็มี นี่ อยู่ในต้นก็มีเนาะ หลายจ้า หลาย หลายอยู่ดอก คันสินับก็ได้ ว่าแม่นบ่เป็นหน่วยทีแรกเนาะจ้า บ่มาเบิ่งจักเทื่อต้นนี่ ไปเบิ่งแต่ต้นอื่น นี่ นี่ เป็นหน่วย เป็นหน่วยน้อยอยู่ก็มีจ้า เพราะเป็นหน่วยน้อยก็มีนี่ หน่วยน้อยก็มี โอ้ พอได้กิน พอได้กิน สิพอได้กินอยู่ นี่หน่วยหนึ่ง นี่จ้า ทางนี้ก็มีเด้อ ลูกใหญ่ๆแล้ว นี่ นี่จ้า นี่จ้า โอ้ย ดีดีดี สิพอได้กินอยู่ปีเนี่ยกับตา <laughs> จ้า แค่นี้เด้อจ้า พามาเบิ่งซื่อๆดอกสะออนนะจ้า